สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์สุดสัปดาห์ครับ สี่โมงกว่าๆครับวันนี้อยู่กับผมมือเก่าครับกำแก้วกำขวด ชาแนล เว้าจาภาษาบ้านเฮา บ่ได้ลงคลิปโดนนะครับ เกี่ยวกับการรถติดรถบ่ติดรายงานปัญหารถติด ออกไปซอยยี่สิบสี่ครับรอบนี้ ลาดออกมาซอยสามห้า บรรยากาศในซอยครับรถติดติด คือเก่าครับ มื้อนี้ ติดในซอยครับนี่ ซอยก็น้อยๆทางก็บ่ดี เส้นทางอื่นเป็นจั่งใดน้อครับ ติดคือกันบ่ รอบนี้ก็สิบคนครับรอบนี้ ออกปากซอยสามห้า ห้างเอ็มควอเทียร์ ปากซอยสามห้าสุขุมวิทครับ บรรยากาศยามแลง อากาศร้อนครับพี่น้อง อยู่ในแอร์ก็พออยู่อยู่มีแฮงอยู่ อยู่ข้างนอกนี่โอ้ยเหี่ยแตกแล้วครับ เริ่มติดแล้วครับรถ อาทิตย์บางหันนี่หยุดไปอาทิตย์หนึ่งครับ เจ็ดมื้อเต็มๆนะครับ เฮ็ดงานวันจันทร์บางหันนี่ อ้าวบ่ทันครับไฟแดงอีกแล้วพี่น้อง ปากซอยยี่สิบสี่ ติดไฟแดง บ่ได้ลงคลิป เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ เกี่ยวกับ บรรยากาศนำถนนท้องถนนต่างๆบรรยากาศรถติดบ่ติดบ่ได้ลงเลยครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ มันคิดบ่ออกหรอกครับจักสิถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งแหน่แต่ละมื้อ ผมก็เลยหยุดถ่ายไปเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ว่าหั้นนี่ ติดแล้วพี่น้องติดแล้วสุขุมวิทขาออก เอาไฟเขียวแล้วครับ จั่งใดในซอยยี่สิบสี่ ชีวิตแต่ละมื้อก็สิแบบนี้นะครับ ขับแต่รถ ชีวิตหลังพวงมาลัย เอาใครอยู่บ่ติดพี่น้องในซอย โอเคอยู่ครับซอยยี่สิบสี่ ขาไปพระรามสี่ครับ ถือว่าคล่องตัวอยู่ครับ ช่างบอมช่างหนึ่ง คือว่า วงแตกบ่เมื่อคืนนี่ มีเมียช่างบอม ปิดประตูใส่ เล่นเหล้าก็ได้หมู่นี่ <laughs> มันดึกก็คือเขาก็สิอยากนอนเขา ว่ากันไปครับเรื่องครอบครัว ช่างบอมโมดิฟายรับซ่อมทุกอย่างครับมอเตอร์ไซค์ จักรยาน สากกะเบือยันเรือรบครับพัดลมก็ซ่อม รับจูนมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นครับ วีแม็กก็เฮ็ดครับ เวฟ พี ซี เอ็กซ์ ทุกรุ่นนะครับมอเตอร์ไซค์ แวะไปได้ครับ อยู่ใกล้ๆกัน คุ้มบอนซอยหกครับรามอินทรากมแปดผู้ใดอยู่แถวนั้นก็แวะเข้าไปได้ครับ เข้าซอยหกไปก็เห็นรถอยู่ขวามือนะครับร้านซ่อม ซ่อมราคากันเองครับอยู่แบบพี่แบบน้อง นี่ครับข้างหน้านี่หม้องรับ สิฮอดแล้ว ประมาณยี่สิบเมตรสามสิบเมตรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ ไว้โอกาสหน้าสิลงให้เบิ่งใหม่ครับ ขอบคุณครับ